สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมร้านสองรถสวย วันนี้ผมมานำเสนอขายรถขุดแบรนด์ตลาดแบรนด์ยอดนิยม คันนี้นะครับผมสภาพสวยกิ๊บกิ๊บกันเลยทีเดียวสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถขุดไซส์ขนาด 5.5 ตันอยู่นะครับผมมีตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี แนะนำคันนี้เลยครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถเข้ามาดูสภาพนะครับ แล้วก็มา test ทดลองขับได้เลยที่ร้าน 2 รถสวยพิกัดอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี คันนี้คือ KOMATSU PC 56-7 ตัวนี้บุงกีนะครับสวยเดิมนะครับ ฟัน 5 ซี่นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 70 เซนนะครับ boom arm ยาวสวยเดิมเลยทีเดียว สามารถตักขึ้น 6 ล้อได้แบบสบายๆ สีก็เป็นสีเหลืองเดิม เป็นสีประจำของ KOMATSU อยู่แล้ว ตรงกลางนะครับจะมีโลโก้คำว่า KOMATSU อยู่ตรงกลางของตัว boom arm ทั้งสื่อทั้งสองฝั่งเลย ด้านข้างจะมีระบบไฟส่องสว่างมาให้ลูกค้า 1 ดวง ซึ่งเวลาลูกค้าใช้งานตอนค่ำๆนะครับ ก็ ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวมีระบบไฟส่องสว่างให้นั่นเอง ตู้เก๋งสภาพสวยกริบเลยนะครับ กระจก เดิมๆหมดเลยครับ ภายในห้องคนขับกว้างขวางเลยทีเดียวครับ ลูกค้าสามารถขึ้นลงได้สะดวกนะครับ เวลาขับนานๆก็ไม่รู้สึกอึดอัด เบาะนั่งเป็นเบาะมีพนักพิงทางด้านหลัง ลูกค้าสามารถเอนหลังได้นะครับทำให้ขับแล้วรู้สึกไม่เมื่อยนั่นเอง control สะดวกมากครับ อยู่ซ้ายและขวามือคนขับเป็น control สั้นน้ำมัน ขับง่ายขับเบานะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์ก็จะอยู่ทางด้านขวามือของคนขับ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากๆ เพียงแค่ 5,000 ชั่วโมงเท่านั้น ตัวเดินจะอยู่ทางด้านหน้านะครับผม ด้านข้างของตัวรถจะมีคำว่า PC 56 การกดตัวยกตัวลอยนะครับกำลังแรงดีเยี่ยมเลย ใบมีดสวยเดิมนะครับ สามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆนะครับ ให้ smooth เรียบเนียนนะครับ ก็สามารถใช้ใบดันได้เลย เครื่องยนต์นะครับอยู่ทางด้านหลังเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบเดิมๆจากโรงงาน ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้วนั่นเอง ทางด้านขวาก็รวมไปด้วยของเหลวต่างๆ แล้วก็หม้อแบตเตอรี่นะครับ ถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันดีเซล ลูกค้าสามารถ ดูตรงทางด้านขวาคนขับได้เลย คันนี้นะครับผม ร้าน 2 รถสวยจัดโปรโมชั่นกันไปเลยครับ กับรถขุด KOMATSU PC 56-7 ราคาเสนอขายอยู่ที่ 559,000 บาท 559,000 บาท รับของแถมจัดเต็มกันไปเลยทีเดียว แถม บริการติดตั้งแอร์ให้ลูกค้านะครับผม แถมบริการจัดส่งฟรี แถม น้ำมันเครื่อง 5 ลิตรครับ แถมกระบอกอัดจาระบีและจาระบีอีก 5 กิโลกรัม ของแถมทั้งหมดนี้นะครับ แถมกันให้ลูกค้ากันไปเลย ในราคาเพียงแค่ 559,000 บาท ซื้อตอนนี้คุ้มมากๆเลยครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ และไม่อยากพลาด รีบโทรศัพท์นะครับ หาเซลล์ฝ่ายขายเราได้เลย 0616960160 0616960160 จับจองกันเข้ามาได้เลยนะครับผม บอกพิกัดร้านเรานะครับผมอยู่อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี ท่านใดที่สะดวกมาดูรถก็สามารถมาดูสินค้าที่ร้านได้เลย หรือลูกค้าท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกมาดูรถ ลูกค้าสามารถ โทรสอบถามฝ่ายขายนะครับ อยากดูรูปภาพหรือวิดีโอตรงไหนเพิ่มเติมนะครับผม ลูกค้าสามารถบอกเราได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดส่งให้ตามที่ลูกค้าต้องการ หรือท่านสามารถนะครับวิดีโอคอลดูรถได้เลยนะครับ แบบสดๆกันเลยทีเดียว สำหรับคันนี้นะครับผม KOMATSU PC56-7 นะครับ ใช้งานไปเพียง 5,000 ชั่วโมงเท่านั้น ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สินค้ารายการนี้สำหรับท่านใดที่ดูแล้วชอบใจฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ